ยังไงคะพี่ชี้แจงนิดนึง
ก็ไม่รู้จะชี้แจงยังไงว่าสาวไหนอะครับ คือ
คือเป็นสาวที่ไม่ใช่สาวกรีนนะคะ
อ่า
แต่แต่เป็นสาวที่แบบเอาขึ้นไปยังไงแบบ
คือพาพาขึ้นไปแบบชู้สาว
ก็มี มีคนขับรถผมมีผู้ช่วยผม ซึ่งก็เป็นสาวแต่เป็นสาวประเภท ไม่ใช่สาวแท้นะ
อ่าอ่าอ่า
ก็มี ภรรยาคนขับรถผม เพราะห้องก็อยู่ข้างๆ ไม่หรอกผมไม่แก้ตัวด้วยอะไรหรอกก็ไม่มีอะครับ
คือแต่ยืนยันว่าก็ไม่มีใช่ไหมคะ
คือถ้าพูดถึงเป็นผู้หญิงที่ผมแอบเอาขึ้นห้อง ที่ไปโดยเรื่องส่วนตัวไม่มีครับ
เอาเป็นเชิงชู้ชู้สาว
อ่าในทางชู้สาวไม่มีต้องมาเห็นห้องผมก่อนนะครับเพราะห้องผมตอนนี้เป็นเหมือนโกดังเก็บของมากมีทั้ง เสื้อผ้ารองเท้าจานดาวเทียมเรื่องธุรกิจที่เขาทำก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือนโกดังเก็บของจริงๆอะครับอ่าแต่ไม่มีจริงๆ
แต่ตามข่าว
อาจจะด้วยความ อาจจะ
แต่ตามข่าว อ่ะแต่ก็ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนพี่เคลลี่ควงผู้หญิงขึ้นคอนโดแล้วสาวกรีนเนี่ย
อ่า
ก็รู้มาเลยตลอด
ก็รู้เรื่องแต่ว่าก็แบบไม่ได้โวยวายอะไรอะไร
ไม่พูดอะไร
ก็อันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเนื่องจากกรีนเขาเป็นคนที่ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดเขาจะต้องมาทนผมทำไม ทำไมเขาต้องมายอมเรื่องแบบนี้และ โดยส่วนผมก็ หนึ่งในความเป็นสุภาพบุรุษก็ไม่ต้องการให้ผู้หญิงต้องมาทนแบบนี้ก็ไม่ทำอย่างนี้กับผู้หญิงอยู่ดี เนี่ยมันยิ่งมันยิ่งทำให้ข่าวนี้ยิ่งเป็นเรื่องตลกสำหรับผมเนื่องจาก มีคำว่ากรีนต้องอดทนไม่รู้จะทำยังไงทำไมอะครับทำไมเขาต้องอดทน อ่าเขาหน้าตาดีเป็นนางเอกเลือกได้อยู่แล้วไม่ต้องอดทนอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความเป็นจริง
มันก็บอกว่าแบบกรีนอดทนเพราะว่ารักพี่เคลลี่มากจนแบบไม่กล้าที่จะพูดแบบจะโวยวาย
ไอ้รักอะไอ้รักนี่ผมเชื่อว่ารักนะแต่ต้องมาอดทนแบบนี้มันก็คนละเรื่องซึ่งไม่มีครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าข่าวเรากับกรีนช่วงนี้มันเงียบๆไปไงคนก็เลยจับตามองแบบถ้าเราทำอะไรอาจจะ
ก็ จาก ผมไม่ได้ทำอะไรแน่นอนให้คนเข้าใจผิดตรงนี้ เรื่องจากต้นตอได้ข่าวว่ามาจากทางกระแสอินเทอร์เน็ตซึ่งก็รู้อยู่แล้วกระแสอินเทอร์เน็ตใครจะเขียนอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับคือผมสามารถไปเขียนอะไรเกี่ยวกับใครก็ได้ ก็ต้องใช้วิจารณญาณตัวเองนะครับในการสืบ การการที่เรารับ ข่าวสารอะไรพวกนี้นะครับเสพข่าวข่าวพวกนี้เราก็ต้อง รอคอยว่าเรื่องมันเป็นจริงหรือไม่จริงก็อย่าเพิ่งตัดสินแต่เรื่องนี้ ไม่ <laughs> ไม่ไม่มีความเป็นจริงคือแล้วผมก็รู้ว่ามันมีแยกแยกกันด้วยนะนอกจากพาสาวขึ้นคอนโดก็ชี้แจงไปเลยว่ามีอะไรนะควงสาวนอกวงการสวยอีก ใครเนี่ย คิดไปในเรื่องของขำในแง่นี้ก็เออเราก็ฮอตเหมือนกันนะเนี่ย
กังวลไหมคะว่าแบบว่าในกระแสอินเทอร์เน็ตเขายังมองยังมีข่าวเราในแง่ลบๆก็ยังมองเราไปทางลบอยู่
เป็นทางเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืมคิดไปทางแง่ดีอย่างที่ผมบอกก็ดูว่า มันไม่เป็นจริงสักอย่างเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเขายังมองว่าเรายังมีเสน่ห์พอเรายังเป็นคนที่คนมองว่าเอออยาก ว่าสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ซึ่งไม่ไม่เคยทำแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับอ่าแต่มันก็เป็นผมว่ามันเป็นเหมือนวนวนไปเรื่อยๆบางทีก็ เคลลี่รักจะแต่งงานเคลลี่จะเลิกเคลลี่มีสาวนู้นสาวนี้ คือถือว่าคนเขาก็ยังมองเรายังสนใจในชีวิตของเราอยู่ผมว่า พยายามจะมองในแง่ดีซึ่งข่าวอะไรผมไม่ค่อยกังวลกับข่าวพวกนี้เนื่องจากมันไม่เป็นจริงสักอย่างผมก็ไม่เคยกลัวเรื่องข่าวอยู่ดีครับ
เรียกได้ว่าเราชินกับข่าว
แสดงว่าพี่กรีนก็รู้ข่าวนี้ใช่ไหมครับ
เอาเรารู้สิครับ
อืมเราคุยกัน
เอาจริงๆข่าวนี้มันนานแล้วเนาะ
เขาถามไหมครับเขาถามเขาระแวงบ้างไหมพี่
ค่ะ
ไม่ครับคือเขายังงงเลยว่าเอ๊ะสรุปเป็นผู้หญิงใครเป็นกรีนหรือเปล่าเขียนถึงกรีนให้เขียนถึงใคร ผมก็ ไม่รู้เขียนถึงใครเหมือนกัน อ่าแต่แต่เท่าที่ทราบอย่างที่เราก็แซวที่ที่พูดไปตอนแรกก็แซวเล่นๆเพราะว่า ผู้ช่วยผมตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นสาวแต่ก็ไม่ใช่สาวจริงเราก็แบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าเฮ้ยควงขึ้นมาหรือเปล่าเฮ้ยคนขับรถผมห้องเขาก็อยู่ข้างๆผมแฟนเขาก็อยู่มีลูกอีกเฮ้ยผมเดี๋ยวผมมีแอบมีผู้หญิงมีลูกด้วยอะไรก็ แซวกันไปแซวกันมานะครับแต่เรื่องนี้ไม่กังวลอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่เป็นจริง
ข่าวมันออกไปกลัวครอบครัวฝ่ายกรีนเขาจะเข้าใจตัวเข้าใจในตัวเราผิดไหมคะพี่เคลลี่
ไม่หรอกครับเพราะว่าผมเชื่อว่าข่าวดีๆผมก็พอมีอยู่นะครับคือก็ไม่ใช่ข่าวข่าวลบอย่างเดียวแล้วผมคิดว่า อยู่ในวงการเนี่ยมาสิบสี่กี่ปีแล้วผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยก็นานแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมทำตัวไม่ดีครับมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเหลวไหลผมคงอยู่ในวงการนี้ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ การที่เราอยู่นี้เราก็พยายามที่เป็น รับผิดชอบเรื่องงานนั่นเป็นสิ่งที่อย่างแรกเป็นแบบอย่างที่ดีก็คือเราก็ เป็นตัวของตัวเองนะครับคือผมก็ไม่คิดว่าตัวเองก็ไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อนเลยทำอะไรให้ใครเสียหายก็เชื่อว่าการกระทำอย่างนี้ การกระทำตรงนี้ที่คนเห็นมาหลายหลายปีกับข่าวที่มันมีขึ้นมาบางทีบางครั้งที่อาจจะเป็นในแง่ลบ ผมเชื่อว่าคนจะมองความดีเรามากกว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำทุกอย่างนี่ดีหมด แต่ไอ้ไอ้บางอย่างเอาอีกแล้ว ผมเชื่อว่าไอ้ไอ้บางอย่างที่มันเป็นข่าวขึ้นมา ก็ก็พูดได้ง่ายๆก็ลองดูแล้วกันนะครับหรือถ้ามันเป็นจริงมันก็คงมีข่าวต่อต่อมันก็คงมีภาพมันก็คงมีอะไรต่อมานะครับ
เรียกว่าใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
มีโอกาสได้เจอพ่อพ่อกับแม่น้องกรีนบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เจอครับเพราะว่าอย่าง ที่ทราบว่าคุณพ่อน้องกรีนเขาอยู่ที่เดี๋ยวนะหาดใหญ่คือสงขลานะครับอยู่ที่สงขลาก็ก็ไม่ได้เจอนะครับ เท่าที่ทราบก็ยังไม่ได้ขึ้นมาที่กรุงเทพ สำหรับคุณแม่ก็ไม่ได้เจอน้องกรีนเองผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอครับ แต่ก็ที่ไม่ได้เจอนี่หมายความว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าต่างคนไม่ได้ไม่อยากเจอหน้ากันแต่ก็คือยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันนะครับแต่ก็ได้ได้ได้คุยกันอยู่นะครับ